นะพี่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำกล้วยบวชชีนะคะ กล้วยบวชชีเราใช้น้ำตาลโตนดนะคะนี่นะคะ น้ำตาลโตนดนะคะ เราจะใส่น้ำตาลโตนดแล้วก็เหยาะเกลือนิดหน่อยนะคะ นี่ตอนนี้เรากำลังเชื่อมน้ำตาลให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาชมกันได้เลยจ้ะ นะคะ นี่เรากำลังจะทำนะคะ นี่นะคะ เราใช้น้ำตาลโตนดนะคะ เคี่ยว ให้น้ำตาลละลาย เพราะว่าก้อนน้ำตาลโตนดมันจะแข็งนะคะ นี่เราก็ใช้น้ำตาลอาจจะหวานที่ชิมว่ามันหวานไหม เดี๋ยวลองชิมนิดนึงเพราะว่าถ้าหวานแล้วก็มันกล้วยหวานอยู่แล้วแต่เราเติมน้ำตาลไป
ไม่ค่อย
พี่ใส่ไปอีก2ก้อนเนาะ
ใส่ของ
ใส่อีก2ก้อน ใส่2ก้อน ไม่งั้นก็พี่ใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ
ใส่
เพราะว่าน้ำตาลโตนดมันจะเคี่ยวนานหน่อยนะคะใช่ไหมละลายอ่ะ ต้องให้เขาละลายก่อนนะคะ เราจะลองใช้น้ำตาลนี้นะคะ เดี๋ยวความหวานมันก็อยู่ที่กล้วยอีกนะคะอันนี้ก็ดูนะคะเดี๋ยวเราจะ น้ำตาลให้เขาละลายนะคะ น้ำตาลโตนดนี่เราก็ซื้อมาจากน้ำตาลเพชรเมืองเพชรน่ะนะคะ มันจะหวาน น้ำตาลจะหวาน นี่นะคะ หวานเลยละจ้า ที่ ใส่กล้วยไปเลยก็ได้มั้งเนี่ย
ใส่กล้วยไปเลย
ใส่กล้วยนะคะ
ยังไม่ได้ดอกเกลือนะ
ค่ะเดี๋ยวดอกที่ใส่ที่หลังค่ะ ใส่ไปเลยไม่เป็นไรหรอก เอากล้วยนี่เราจะเอากล้วยที่สุกๆเลยค่ะ นะคะนี่ พี่ก็หลอกใส่เกลือนี่
ใส่
เดี๋ยวเอาใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวดูตรงๆนะ ประมาณสักหน่อยนึงนะคะกะเอา พอแล้วพี่พอ ค่ะ อันนี้สว่างแล้วเพราะว่า เราจะให้กล้วย เข้าเนื้อก่อนน้ำตาลเข้าเนื้อก่อนนะคะ เข้าเนื้อกล้วยค่ะ เข้าเนื้อกล้วยค่ะ เดี๋ยวเราเอา ฝาพี่ ค่ะปิดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเปิดนะ นี่ดูตรงนี้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเตรียมจานเตรียมถ้วย ถ้วยเล็กก็ได้ค่ะ ให้เขาเพราะว่า <coughs> กล้วยนี่จะไม่เคี่ยวนานนะจ๊ะเพราะว่าเขานิ่มเขาสุกนะคะเราจะเอากล้วยเปลือกดำๆนะคะ แบบว่าเขาสุกมากเราเอามาทำกล้วยบวชชีนะคะมันก็จะดีค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดหน่อยแล้วเราก็ค่อยเปิดฝา เพื่อป้องกันไม่ให้เขานั่นน่ะไอ้ นี่เปิดไปก่อนเลยกลัวกลัวกลัว ค่ะเดือดแล้วนะจ๊ะ ต้องหมั่นคน กล้วยบวชชีหวานเจี๊ยบอร่อยจ้าเดี๋ยว พี่คนแล้วค่ะนี่ค่ะ นะคะ เพราะกล้วยมันนิ่มเนาะมันก็สุกเร็ว
ใช่ ใช่มันสุกเลย กล้วยมันนิ่มกล้วยมันสุก
หวานไหมพี่ลองชิมไหม
ไม่กิน ช้อนชิม หวานไหม
พี่เอาพี่ตักมาให้ เดี๋ยวให้ตักมานะคะจะลองชิมดูนะ แต่อันนี้นั่นแหละมัน นี่ค่ะจะเอียงไปเอียงมา
ได้ไหม
ได้แล้วอร่อยด้วย อร่อยค่ะอร่อยค่ะน้ำตาลที่เราใส่ไปอีก
สอง
เป็น5ก้อนนะคะน้ำตาลโตนดนี่5ก้อน แล้วก็กล้วยบวชชีนะคะเดี๋ยวให้เขาเดือดพักๆก่อน
ปิดให้หน่อยนะเดี๋ยวพี่เปิด
นี่เดี๋ยวก็สักพักนึงนะคะ
มันจะได้แบบเร็ว
ประมาณสัก 3-4 นาทีนะคะ เนี่ยกำลังเห็นไหมคะกำลังเดือดอยู่นะคะ พอเดือดเยอะๆเราต้องเอาฝาออกเพราะเดี๋ยวล้นนะคะ อันนี้เดือดแล้วพี่เปิดฝาเลยเปิดฝาเลยจ้ะ เขาจะเดือดเป็นตรงมุมนู้นนะ มุมนี้ก่อนนะคะเห็นไหม เคี่ยวให้สุก เขาจะเคี่ยวไม่ ให้เนื้อข้างในเนี่ย มันสุกแต่ไม่ต้องแบบเละมากใช่ป่ะ
ยังอีกให้มันเดือดดีๆก่อน
ต้องคอยนะเพราะว่าน้ำจะ นี่ค่ะ กล้วยบวชชี ง่ายๆเนาะของแบบว่ากล้วยสมมุติถ้าเราซื้อมาแล้วเขาเกิดสุกมากและดำ ผิวเขาดำก็เราเอามาทำกล้วยบวชชีได้นะคะ ถ้าเขาสุกมากก็ใส่น้ำตาลไม่เยอะนะคะถ้าเป็นแบบว่ากลางๆนี่เราก็ไม่หวานมากเพราะว่าเราต้องใส่น้ำตาลนะคะ เยอะหน่อยเยอะกว่านี้นะคะ นี่ใกล้ เดือดแล้วค่ะจะใกล้สุกแล้ว ประมาณอีก2 หรือ 3 นาทีนะคะ ดูนะคะ ได้ยังพี่
อีกแป๊บนึงให้มันเดือดให้มันทั่วก่อน
อีกแป๊บหนึ่งประมาณ2
ให้มันเดือดให้มัน
นาทีนะ ประมาณ2 นาทีให้เขาเดือดเยอะๆจ้ะ เขาเดือดว่า จะให้เขาเดือดเยอะแต่ไม่ว่าไม่ให้เขาเละนะคะให้พอประมาณนะคะ ให้ไอ้น้ำตาลกับ กะทินะคะเข้าเนื้อนะคะคนได้แล้วเขาจะ ไอ้นั่นแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะได้แล้วเราก็จะตักนะคะตักเลย ได้แล้วนะเนี่ย
ได้
ถ้าแบบว่า ถ้านานไปมันก็จะใหญ่นะคะไม่อร่อยนะคะอันนี้เราปิดแก๊สได้เลยจ้า ก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ ใส่ถ้วย มันได้1 ถ้วยแล้ว ตักอีกพี่ เนื้อเลยค่ะตักเนื้ออีกหน่อยนึง พอแล้วจ้านี่เป็นหม้อเลยนะจ้านี่เนี่ยค่ะ นี่เสร็จแล้วจ้า นี่ค่ะ นี่นะคะมาตรงนี้เลยนะคะนี่เห็นไหมคะ อร่อยไหมคะ ก็น่ากินนะคะมันบำรุงเราด้วยนะเราใช้น้ำตาลโตนดนะคะน้ำตาลโตนดนะคะ ให้หวานหวานนะคะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ หวานมันฉันเขาเรียกว่าหวานมันฉันคือเธอนะคะ นี่ก็คือเธอแล้วจ้ะเดี๋ยวขอปูผ้าหน่อยนะคะ ปูผ้านี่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  นี่ค่ะ ดูนะคะนี่เห็นไหมหวานมันกะทิเราก็หลายกล่องนะคะ กะทิหลายกล่องเลยจ้านี่ค่ะเห็นไหมคะ หวานมันฉันคือเธอก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะกล้วยบวชชี นะคะกล้วยบวชชีนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ